ค่ะเดี๋ยวเรามาจบแถวกันนะคะ เชื่อมต่อตรงโซ่3ค่ะ จากนั้นนะคะก็ ให้เลื่อนห่วงค่ะ ให้มาอยู่ตรงกลางถักลายปกติ โซ่3แล้วก็ลงไป2หลัก จากนั้นก็โซ่3ค่ะ แล้วก็ลงมาหลักที่1นะคะ อันนี้จะลงแค่หลักเดียว ตามด้วยโซ่3จากนั้นนะคะให้เรา x ลงตรงที่เป็นช่องตรงนี้ค่ะ x ลงไปนะคะตามด้วยโซ่3ค่ะ ไปในช่องถัดไปค่ะช่องที่2โซ่3 x ลงไปในช่องถัดไปค่ะ โซ่3แล้วก็ x ลงในช่องถัดไป โซ่3 x ลงในช่องถัดไป โซ่3ลงในช่องถัดไปค่ะ โซ่3ลงในช่องถัดไป แล้วก็โซ่3ในช่องสุดท้ายค่ะ ตรงนี้นะคะเราจะได้ทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7ทั้งหมด7ห่วงนะคะ ตามด้วยโซ่3แล้วก็มา1หลักตรงนี้ค่ะ จากนั้นก็โซ่3ค่ะ ตรงนี้ก็ลงลายปกติ2หลัก ขั้นโซ่3แล้วก็2หลัก ตัวนี้ได้1ลายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อลายที่2ค่ะโซ่3ลง1หลัก โซ่3แล้วก็ x ไปที่ช่องแรก โซ่3แล้วก็ x ไปตามช่องเลยนะคะ โซ่3 แล้วก็ x ตรงช่องสุดท้าย ตามด้วยโซ่3แล้วก็มา1หลักตรงนี้ โซ่3ถักปกติ โซ่3เนี่ยค่ะก็จะได้แบบนี้นะคะ ถักวนไปจนจบแถวเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาจบแถวนี้นะคะ แล้วเราก็เชื่อมต่อตรงโซ่3จากนั้นก็ให้เลื่อนห่วงเข้ามาถักปกติเหมือนเดิมค่ะ โซ่3นะคะ แล้วก็ลงไป2หลัก ถึงตรงนี้โซ่6ค่ะ แล้วเราก็มา x ตรงห่วงแรกเลยนะคะ จะทำเป็นสับปะรด โซ่3 x ไปห่วงถัดไปเลยค่ะ โซ่3 x ลงในห่วงถัดไป ก็โซ่3 x ไปตามห่วงนะคะ ตรงนี้เราจะได้ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 6 ห่วงค่ะ ตามด้วยโซ่6แล้วก็ลงปกติค่ะ ขั้นด้วยโซ่3ลงไป2หลัก เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือ ลายแรกนะคะ ต่อไปเราจะไปลายที่2ถักเหมือนเดิมค่ะ โซ่6แล้วเราก็มา x ที่ห่วงแรกนะคะ โซ่3แล้วก็ x ไปตามห่วงได้เลยค่ะ จากนั้นก็โซ่6ค่ะ แล้วก็ลงตรงนี้ปกติ ค่ะ ถักให้ดู2ลายเหมือนเดิมนะคะ ที่เหลือก็ถักวนไปค่ะ ค่ะหลังจากที่จบแถวนี้นะคะ ก็เชื่อมต่อเสร็จ ตรงนี้ไม่ต้องเลื่อนห่วงอะไรนะคะ ให้เราขึ้นโซ่3แล้วก็ลงไปที่ช่องเดิมค่ะ จะได้เป็นคู่แบบนี้นะคะ จากนั้นก็โซ่4ค่ะ แล้วก็ลงไปที่ช่องตรงกลางตรงนี้ 1หลักตามด้วยโซ่3แล้วก็อีก1หลักที่ช่องเดิมค่ะ แล้วก็โซ่4แล้วก็มาลงตรงมันจะมี2หลักใช่ไหมคะ มาหลักตรงนี้ค่ะ หลักสุดท้ายตรงนี้ 1หลัก แล้วก็อีกหลักหนึ่งค่ะ ก็ง่ายๆคือลงไป2หลักนั่นแหละค่ะ จะได้เป็นลักษณะแบบนี้ จากนั้นมาตรงสับปะรดนะคะ โซ่6ค่ะ 3 4 5 6 ตรงนี้เราก็เหมือนเดิมนะคะ x ไปที่ห่วงแรก โซ่3แล้วก็ x ไปตามห่วงเลยค่ะ แถวนี้เราจะได้ 1 2 3 4 5 นะคะ ทั้งหมด 5 ห่วงค่ะ จากนั้นก็โซ่6ค่ะ มาถึงตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ ตรงหลักแรกตรงนี้ค่ะ ลงไป2หลัก 2หลักตามด้วยโซ่4แล้วก็ตรงกลางตรงนี้ 1หลักค่ะโซ่3แล้วก็ลงไปอีก1หลักนะคะ ตามด้วยโซ่4ค่ะ แล้วก็มาหลักสุดท้ายลงไป2นี่ค่ะ จะได้ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นจะไปลายที่2นะคะโซ่6ค่ะ X ไปตามห่วงเลยค่ะ โซ่3แล้วก็ X โซ่3แล้วเราก็ X แล้วก็โซ่6หลุดบ่อยมากเลยเดี๋ยวนะคะ3 4 5 6แล้วก็มาตรงหลักนี้ ลงไป2แล้วก็โซ่4ตรงกลาง1หลัก โซ่3แล้วก็ลงไปอีก1หลัก โซ่4แล้วก็มาหลักสุดท้ายลงไป2นี่ค่ะ ค่ะถึงตรงนี้ก็ทำการเชื่อมต่อได้เลย จากนั้นนะคะก็ ขึ้นโซ่3ค่ะ แล้วก็ลงหลักที่2ตามด้วยโซ่4ค่ะ แล้วก็ลงในช่องตรงกลางตรงนี้นะคะ6หลักค่ะ หลักที่1 2 3 4 5แล้วก็หลักที่6ค่ะ ตามด้วยโซ่4แล้วก็ลงตรงนี้นะคะ ทั้งหมด2หลัก แบบนี้ จากนั้นตามด้วยโซ่6ค่ะ แล้วก็ x นะคะ ไปตามช่อง โซ่3แล้วก็ x ค่ะ โซ่3แล้วก็ x จะได้ทั้งหมด1 2 3 4นะคะ จากนั้นก็โซ่6ตรงนี้ก็ลงเหมือนเดิมค่ะไป2หลัก ตามด้วยโซ่4ค่ะ แล้วก็ลงในช่อง6หลัก แล้วก็โซ่4ค่ะ แล้วก็มาตรง2หลัก ต <clears throat> รงนี้นะคะ ค่ะ จะได้ลักษณะงาน <clears throat> แบบนี้นะคะ แล้วก็ไปต่อสับปะรดนะคะ โซ่6 x ตรงสับปะรดเลยค่ะ ตรงห่วงโซ่3แล้วก็ x ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็โซ่6ก็ลงไป2หลักเลยค่ะ โซ่4ลงในช่องตรงนี้6หลัก โซ่4แล้วก็มาลงตรงนี้ค่ะ2หลัก นี่ค่ะ ถักให้ดู2ลายค่ะ